สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาให้จองครับผม เป็นหลวงปู่ทวดรุ่นเจริญพรปลดหนี้นะครับผสมว่านเกสรมหามงคลร้อยแปดผสมจีวรเก้าอริยสงฆ์ มวลสารหลักก็มีหลวงปู่ทวดปาฏิหาริย์รอดตาย เครื่องบินตกนะครับ วัดเมืองระยายะลานะฮะวัดเมืองยะลานะฮะ แล้วก็หลวงปู่ทวดปลุกเสกหกปีหกไตรมาส ผสมเกศามวลสารเก่าของหลวงปู่หมุนและร้อยแปดคณาจารย์วัดป่าช่องกลุ่ม หลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลวงปู่ทวดอาจารย์นองวัดทรายขาวหลวงปู่ทวด พ่อท่านพรหมวัดพลานุภาพนะครับจององค์ละร้อยนะครับ ยกลังหมื่น นะครับจองละร้อยค่าส่งอีเมลห้าสิบบาทนะครับ ถ้ายกลังการันตีนะครับตะกรุดทองคำสี่องค์ตะกรุดเงินห้าองค์ ตะกรุดทองแดงสิบองค์ นะครับแล้วก็จะมีแถมยกลังนะครับเป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีลายเสือ นะครับเป็นตะกรุดสามกษัตริย์หนึ่งนะครับ เป็นตะกรุดเงินหนึ่งแล้วก็ตะกรุดทองแดงสามองค์รวมรับพาร้อยห้าองค์ นะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่อง นะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งขอบคุณครับสวัสดีครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ